ต้มส้มปลากด บุฟเฟ่ปลา ช่างกล้องใหญ่แจ้แห่งคนนะ
หั่น
หั่นทั้งตัวอ่ะ
หั่นทั้งตัว เอาหั่นทั้งตัวออกมาหน่อย
เอาออกไปนะ ช่างภาพมือใหม่ นี่ ปลากดนะฮะปลากดบ้านผมนะครับโอ้เต็มเขียงเลยอันนี้ผลงานชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มส้มนะต้มแบบบ้านๆเลยนะ
ต้มส้มต้ม
อย่างเงี้ยก็พอนะ
ต้มยำ
บ่ต้มยำมาต้มส้มเลยนะแต่กล้องเถียงเนาะ มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำปลากดกันเลยนะปลากดไซส์สวยๆงามๆมาเลยเต็มเขียงเลยนะฮะอันดับแรกเรามาตัดเงี้ยงมันออกก่อนเลยนะ ตัดทุกตัวเลยนะครับนี่แล้วก็ผ่าท้องเอาขี้ออกนะครับนี่จะหั่นเป็นชิ้นนะครับตัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นนะ ตัวเล็กก็จะแบ่งครึ่งเลยบางทีก็จะต้มเป็นตัวเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย นี่ครับทีเด็ดของเรานะฮะ สารส้มนะครับเอามาล้างนะแกว่งแกว่งแกว่งน้ำนะครับล้างเมียกได้สุดยอดเลยนะ นี่แกว่งแกว่งแกว่งให้น้ำเป็นสีฟ้านิดนึงนะครับไป ผสมเกลือนิดหน่อยแล้วก็ล้างอีกหนึ่งน้ำนะครับ แล้วน้ำสุดท้ายนี่ก็จะล้างน้ำเปล่าอีกหนึ่งน้ำนะครับโอ้โหขาวสะอาดขาวจั๊วะเลยนะฮะ แม่งก็น้ำส้มสายชูนะฮะ สายชู <laughs> ล้างครับคุเลคุเลนะครับแล้วก็มาพักไว้ให้มันแห้งนะครับไปเรามาเอาถ่านเลย อุปกรณ์วัตถุดิบอยู่ที่บ้านหมดนะ โอ้ยขี้ไฮ นี่เตาถ่านครับทีเด็ดของเราจะหอมห้วยเลยนะเส้นสักก็พ่อทำไว้นะครับ โอ้โหอยู่บ้านมีครบทุกอย่างไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องหาอะไรมากมายนะครับ นี่สบายครับนี่มันเตรียมเครื่องกันเลยนะ มะเขือเทศนะ แล้วก็รากผักชีครับแล้วก็หอมแดงทุบๆๆนิดหน่อยนะครับอันนี้เจเจเตรียมมานี้ไปให้นิดนึงนะครับไอ้มีกระชายด้วยแปลกไปอีกนะแล้วหั่นพริกเข้าไปกระเทียมเข้าไปครับผมใบมะกรูดฉีกฮะข่าครับผม เตรียมหั่นตะไคร้ครับทุบทุบทุบฮะ ใส่เข้าไป นี่ตั้งหม้อครับที่เหลือก็เอามาโคเรกันก่อนนะฮะมาคั่วก่อนให้มันหอมนะเติมน้ำนิดหน่อยนะครับความจริงนี่เติมน้ำเยอะไป
เนี่ยพวกนี้พวกนี้
ไปเริ่มมาเลยนะครับตั้งน้ำไว้ให้เดือดนะฮะไป
นี่เราใส่
นี่เราจะปรุงกันด้วยนะครับผงนัวนะครับอันดับแรกเลยนะใส่หลายแซ่บหลายนะ
ข่านะครับใบมะกรูด นัวใส่หลายเสียบหลาย
ใส่หลายก็เลี่ยนเด้อ นี่ผงปรุงรสครับรสดีครับผมเกลือครับผมใส่เข้าไป
เครื่องนะ ที่เหลือรอเดือดอีกนิดนึงนะครับแล้วค่อยใส่ปลาลงไปชิมก่อนแล้วค่อยใส่ปลา
นะ นี่ทีเด็ดของเรานะฮะ น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็ใบมะขามนะฮะต้มส้มนะครับแบบบ้านๆนะของเรานะ
ทีเด็ด เลย
ไป
พร้อมใบมะกรูดด้วย
ใบมะกรูดใส่ไปด้วยนะครับ เลยนะครับนี่คือทีเด็ดของเรานะ บุฟเฟ่ต์ปลา น้ำน้อยไปเลยเอาไปเลยไม่ต้องคนนะครับเดี๋ยวคาวปิดฝามาไว้